สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันนางสาวสายลุงและกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก กิจกรรมการประกวดระบายสีภาพวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมการประกวดระบายสีภาพ วันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นเตรียมปฐมวัย ถึงปฐมวัยปีที่ สาม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และมีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ด้วยการระบายสีภาพ อีกทั้งให้เด็กปฐมวัย ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่สอง กิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ วันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา เรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระครูพิพัฒน์ศรีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนารามจังหวัดนครปฐม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางสาวสุกัลยาแก้วสม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน นายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ นางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ แขกผู้มีเกียรติ เจ้าหน้าที่ ครูพี่เลี้ยง ผู้ปกครอง และเด็กปฐมวัย ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์จำนวน สิบ รูป จากวัดสิรินธรเทพรัตนารามจังหวัดนครปฐม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธี ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย พิธีมอบโล่เกียรติคุณบริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชน วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา เรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานกิจกรรม ซี เอช อาร์ และพิธีมอบโล่เกียรติคุณบริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อแสดงความขอบคุณที่ให้การสนับสนุนศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นปีที่สามติดต่อกัน โดยปีนี้ทางบริษัทได้ให้การสนับสนุนต่อเติมหลังคากันสาด ปรับปรุงพื้นและเปลี่ยนกระจกห้องน้ำ ทาสีผนังอาคารเรียนสาม มีนางสาวสุกัลยาแก้วสม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน นางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ แขกผู้มีเกียรติ ครูพี่เลี้ยง ผู้ปกครอง เด็กปฐมวัย คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากบริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยภายในงาน มีการรับชมการแสดง มอบของรางวัลให้กับเด็กปฐมวัยที่ร่วมการแสดง มีการให้ความรู้และสาธิตการประกอบอาหาร มีการจัดบูธแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าจากบริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชน ณ บริเวณลานกิจกรรมของศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ